ไปกับป้าป้าเอาสติ๊กกับมาม่า เอาอะไร เอาป้าป้าเอามาม่า
เอาป้าป้า
ทำไม
จะมาจะป้าป้า
ชอบป้าป้า อ๋อไม่ชอบมาม่า
มันจะไปซื้อของกับป๊าป๊า
ไป ยุบมาม่า
มาม่าจะตา
มาม่าเนี่ยมาลาด
หายแล้ว
C'est fini?
มาม่า นางบอกมาม่าไม่สบาย จุ๊บไม่ได้
Oh, hey. I let you with you if you make she crazy, huh?
หอมหน่อย
Allez, bye, bye, bye.
หอมหน่อย
Bye.
ฉีกกลัว
No. นี่ดู หืม มาไหม ใช่ อู้ no วันนี้ no หืม ใช่ นี่ ใช่ไหม
อันนี้เจ๊
นี่เบเบ้ นี่มาม่า เอาอะไร เอาอะไรอันนี้ต่อ เอานี่ไหม เอาอีบู เอานี่ หืม เอาไหม โอเค
Elle aime les chouettes.
<laughs> Apparemment, oui.
Comme moi.
C'est moi.
สนุกไหม
C'est moi.
ทำอะไร เฮ้ย Attention. Ça va, Anya? ทำอะไร กินมอมอ อร่ ไหม ฝั่งโน้น โน้น
Ou bien t'as qu'à venir sur mes genoux. Maman,
สวัสดีค่ะ
j'ai
เราไม่เห็นมันยอ
สวัสดีค่ะ
ถ้าสุด
วันนี้แม่สั่งของไทยมาอีกแล้วค่ะทุกคน เรามาเปิดกันเลยค่ะ ว่าข้างในกล่องมีอะไรมั่ง
ๆปีใหม่ ขอบคุณมากมากค่ะมาม่า
เอ็มมารู้ไหมว่าข้างในเป็นอะไร
ไม่รู้
เอ็มมาอยากให้มันเป็นอะไร
เอา ไว้เซอร์ไพรส์ให้ยังไงล่ะ
เอาไว้เซอร์ไพรส์ ถึงจะไม่ได้อยู่ไทยแต่แม่ก็พยายามหาผักผลไม้ไทย เอามาให้เด็กๆลองเพื่อให้เขาแบบคุ้นรสอะค่ะ
มันจะจำมันนี่มันชื่ออะไร
อุ้ย
ใช่ใช่ใช่รู้มั้ง
อ่ะให้สองพี่น้องเขาละเลงเองค่ะ
โอ้ยก็ เดี๋ยวอันนี้ มะม่วง ของหมอ อันนี้เป็นเจียวเป็นเจียว น้องเปิดเจียว
รอก่อนค่ะรอก่อนเดี๋ยวให้พี่มาออกมาให้หมดก่อน
โอ้เลย จำชื่อยังไง นานมาก
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ค่ะ อัญญาทางนี้ค่ะ
ต้องได้กินนะ
มาทางนี้ค่ะ
เรากินอันนี้ได้ไหม
มีหน่อไม้ค่ะหน่อไม้เอามาไว้แกงให้พี่มาเขาชอบกินค่ะ นี่ค่ะขนมจีนสี่ห่อ
มะม่วงค่ะ
เป็นมะม่วงขมิ้นค่ะมะม่วงขมิ้นอะไรสักอย่างหรือมะม่วงขมิ้นแก้วหรือแก้มะม่วงแก้วขมิ้นหรืออะไรสักอย่างนี่แหละค่ะแม่จำไม่ได้แล้วเนาะ
มา
ถั่วงอกค่ะจะเอามาผัดไทยให้พ่อมัด
รอ
มีโหระพา มีผักบุ้งผักบุ้งเนี่ยความจริง ไม่ได้อยากหรอกค่ะแต่ว่าอยากได้รากมันนะคะเอามาแช่น้ำแล้วเอาไปปลูกในกรีนเฮาส์เผื่อมันจะเกิดอยากลองอะค่ะ
ไม่อยากชิมอันนี้อันนี้มันอร่อยมาก มันหอมมากหอมมาก มันหอม
ทำไมเบียร์อัญญาไม่กินเหรอ
น้องบอก
นี่ค่ะนางเอกพระเอกของเรา ขนุนค่ะแล้วก็ทุเรียนเนาะ
น้องชอบกินทุเรียนนานมากจริงๆ
ทุเรียน อัญญาจะกินอันไหน เอากินอันนี้โอเค
จ้ะอาจารย์มาเปิดให้
ทุเรียนนี้น่าจะอยู่ประมาณกล่องละ22หรือ23ฟรังแม่ไม่แน่ใจขนุนก็เหมือนกันค่ะแพ็คละ22หรือ23ค่ะ
ไม่อยากกินอันนี้
มาจิมปะ
อัญญาไม่ชิมขนุนค่ะ
หวานมาก
อร่อยเนาะอันมากเนาะ อ่ะ
ว่าเราชอบทุเรียน
ตุ้ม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 
นานมากเราไม่ได้กินอันนี้
หวาน
มันคือไม้กับอามา
หวานมากเลยค่ะ
อันนี้
จุ่มนา
เม็ดเล็กค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
อร่อยไหมคะ
น้องบอกอร่อยมาก
อันนี้มันเปรี้ยว
อันนี้มันไม่เปรี้ยวอันนี้มันหวานมากเหมือนอันนี้ อันนี้ชิมไหมอันนี้
ลองชิมดูก่อนแล้วอันนี้เราจะติดใจ
ชิมนิดหน่อยหนึ่งคำ
No.
อ่ะชิมแค่เนี้ยหวาน
No.
เดี๋ยวแม่จะหาวิธีหลอกล่อให้กินให้ได้ค่ะ เรื่องของเรื่องคือ นางเห็นทุเรียนนางก็ไม่อยากลองอะไรแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีผลไม้อะไรแปลกๆพวกน้อยนาหรืออะไรเงี้ยแม่ก็อยากจะซื้อมาให้เด็กๆเขาลองกินนะคะ เวลากลับไทยเขาจะได้รู้จักว่าเนี่ยมันคืออย่างนี้นะอันนี้มันคืออันนี้นะอะไรเงี้ย
มาคิดถึงยาย
มัน
แม่บอกคิดถึงยาย
ไม่อยากแข็งยายไม่อยากโควิดไปข้างในเอส
เดี๋ยวยายดูยายก็ร้องไห้
ไม่อยากไปหายาย
โควิดมันไม่หมดนะ
ไม่อยากโยนโควิดที่เอสปัสว่าอะไรเอสปัส
โยนไปนอกโลกเหรอ
ใช่
พี่มาบอกอยากจับโควิดโยนไปนอกโลกค่ะ
ให้ไปคืนที่ไทยแลนด์ ก็ไม่อยากสอนโรงเรียนที่ไทยแลนด์
แล้วมาอยากไปเรียน
ไม่อยากไปเรียนที่ไทยแลนด์ค่ะ
นางก็อยากไปเรียน <laughs> ภาษาไทย อะไรเอมมาโน
น้องบอกหมวนน้องไม่ไปโรงเรียนที่ไทยแลนด์
อันยังไม่ไปหรอ อ๋ออัญญาอยากอยู่ที่นี่เหรอ อัญญาไม่ไปหายาย ไปไหมไปหายายไหมคะ ไปอ๋อ ไปหายาย หืม อัญญาไม่ไปโรงเรียนกับเอมม่าเหรอ ไปเอาไปด้วย
มาคิดตอนน้อง7 ขวบไม่มีโควิดแล้วมาคิด
หวังว่าปีหน้านี่แหละมาไม่ต้องรอน้อง7 ขวบหรอก หวังว่าปีหน้าเนี่ยมันจะหมด หวานค่ะขนุน
ไม่หวานมากใช่
อันนี้อยากเอาไหม ทำไมอ่ะ
ไอ้เนี่ยทำยังไงไม่ชิมไม่มาร้อง
ไป
ชิมให้หนูหน่อยค่ะ ชีวิตเป็นครั้ง ไป อ่ะลืม จุมานี่ Je suis d'abord, il était bien rigolo.
ผัดเถิดแล้วเหรอ
ใช่ ไม่รู้ว่าทำอะไรกับ
จ๋า มาจะลองปลูกดู
แม่นี่เป็นอะไร
ผักบุ้ง
อยู่ไหน
ตรงนั่นนะคะ
ตรงนี้
ค่ะตรงที่เห็นมีผักอะค่ะ รดน้ำให้มาม่าค่ะ
ทำไมมาเต้นกันเนาะ
ให้เอ็มม่าเล่นให้เอ็มม่าเล่นข้างนอกใช่ไหม
ได้
เอ็มม่าห้ามเข้ามาบอกเดี๋ยวจะมาเหยียบผักมาม่า พอแล้วค่ะมาม่ารดชุ่มแล้วพอแล้วค่ะ พอค่ะพอ น้ำท่วมแล้วค่ะลูก
ตรงนี้ด้วย
ค่ะตรงนั้นด้วยค่ะนิดหน่อยนะคะพอค่ะ โอเค
ตรงไหน
พอแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยมารด
ตรง
พรุ่งนี้ต่ออ่ะพรุ่งนี้นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย พอค่ะพอค่ะ
ตรงนู้น
ค่ะ โอเค
ตรงนี้
ค่ะนิดหน่อย โอเค
ตรงไหน
เรียบร้อยค่ะพอแล้วค่ะ บ๊ายบายจีจี้ก่อนเร็ว รดผักเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมาทำกับข้าวเที่ยงกันค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่ขอตัวไปทำกับข้าวให้ไอ้แสบก่อนนะคะ สองแสบรอกินข้าวเที่ยงอยู่ค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ